สวัสดีนะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแปลงร่างเป็นเจ้าพวก Cameraman แล้วก็เจ้า Skibidi กันอีกแล้วนะ ซึ่งในแบบนี้เขาก็ได้มีการอัปเดตตัวละครตัวใหม่ๆเข้ามาค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปแปลงร่างกันเลยยาฮูก็ถ้าเราเข้ามาเล่นในแบบนี้นานๆนะคะ เราก็จะสะสมเงิน แล้วก็สามารถที่จะซื้อโมเดลตัวใหม่ๆเข้ามาได้ ตอนนี้เขาก็มีอัปเดตตัวที่เป็น Clock Man ค่ะ เราจะแปลงร่างเป็นตัวแรกก่อนนะ เป็น Clock Man ตัวปกตินะคะ ตัวเล็กๆแบบนี้
ช้อปปิ้งกระชิงกระชิง
แต่ว่าต่อยหนักนะเฮ้ยยะเฮ้ยยะนี่แล้วก็จะมีท่าหยุดเวลานะ
เฮ้ยเอาเป็น Clock Man เหรอถ้างั้นเจอพี่เคนหน่อยพี่เคนเป็น TV Woman
นั่นมัน TV Woman เหรอ
นี่ขี้ไอนะปิดได้เลยนะ
ปักเกอร์แมนด้วยเหรอ
ฉายแสงเลยชเวฟ
<laughs> ฮัลโหลเอ้ยจะมาสู้เจ้าแห่งเวลาหยุดเวลาได้ยังไงล่ะ
จ้างให้ก็หาพี่เคนไม่เจอหรอกนะ
แต่ว่าถ้าโดนไททันเหยียบก็แบนแต่ได้เหมือนกันนะ
นี่เนี่ยฉายแสงแห่งความรักจะลงทันเจ้าเอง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 
ไม่ใช่เซเลอร์มูน
แสบตาไหมล่ะ
โอ้ยแสบตามากเลยหยุดเวลากันนะ
โอ้ยพี่เคนก็แสบตาเหลือเกินแสงใครบ้างเนี่ย
อ๋อไม่ไหวยังกระหลอดไฟนีออนน่ะใครก็ได้ขอแว่นตาดำที อุ้ยจะแสบไปไหนเนี่ยนี่มันส่องแสงไฟนี่นะ
มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
เหมือนไฟ burn เลยนะเนี่ย เจ้า TV Woman นี่แสบชะมัดเลย ถ้าอย่างนั้นก็แปลงร่างเป็นไททัน Clock Man เลยละกัน โอ้โห
อ้อหอ
ดูดิ นี่คือไททัน Clock Man ใช่เปล่า
ทำไมตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
ใน Garry's Mod ก็มีนะไททัน Clock Man ตัวเนี้ย มันทองมาทั้งตัวแหละ ทองเหลืองอร่ามทั้งตัวเลยนะโอ้โห ดูดิ เฮ้ย มันมีท่าต่อยท่า Clock Gun ด้วย สามารถยิงปืนออกจากนาฬิกาได้ด้วย
ท้องทอง
มีท่า stomp ก็คือกระทืบพื้น แล้วก็ท่า hand stun ก็คือจะเป็นท่าหยุดเวลานะนี่ดูดิ ดูท่าหยุดเวลาสักก่อน
อะไรมันจะเท่ขนาดนั้น
แล้วลองหยุดเวลาดิทำไมไม่หยุดอ่ะเฮ้ย
ทานหมดเปล่า
ทานหมดใช่ป่ะแบตเตอรี่หมดเหรอ
สงสัยทานนาฬิกาอ่อนนะ
โอ้ยทำไมไม่หยุดอ่ะบอกให้หยุด มันก็ไม่ยอมหยุดอ่ะดูดิ
งานงอกแล้ว <laughs> นี่ต้องช่วยกันรุม
เดี๋ยวกันนะ นี่มันไม่ใช่ท่าหยุดเวลาของจริงหรือเปล่าอ่ะเอ้ยนี่มันคือท่าหยุดเวลาของจริงเหรอเป็นถึงเจ้าแห่งเวลาเลยนะทำไมเราหยุดเวลาเราหยุดไม่ได้เนี่ย <laughs> โอ้ยมึนตึบไม่เป็นไรอย่างน้อยก็โมเดลเท่ไว้ก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวคนข้างๆนี่คุ้นๆนะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่เป็นไททัน Cameraman เหรออู้หูอย่างเท่อะตัวนั้นก็เท่นะจริงๆตัวนั้นเราก็แปลงร่างได้เหมือนกันเพราะว่าเงินเราพอแล้วล่ะเรามาลองแปลงร่างเป็น
เดี๋ยวเจอค้อนทุบหลัก
Camera Woman แล้วกันนะโอ้ดูดิ Camera Woman อย่างเท่อะ
อ้าวว่าไงสาวสวย
ติ้ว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 
จะมาลงทีมหญิงล้วนเหรอ
ใช่แล้วเราจะต้องรวมสามสาวนะ
ยังขาด Speaker Woman นะเนี่ยตาม Speaker Woman มาเร็ว
ใช่ เดี๋ยวเราก็ไปตาม Speaker Woman มาด้วยนะ
เอาคิริโตะมากลายเป็นผู้หญิงก่อนเร็ว
<laughs> อันนี้ก็พูดชิงได้นะไอ้ดูดิไททัน Speaker Man อุ้ยเปิดคลื่นเสียงอย่างเท่เลยอ่ะ
อุ้ยมีปืนแอบยิงข้างหลังด้วยเหรอ
เอาลองแปลงบ้างดิไททัน Cinema Head ใช้เงิน 16,000เหรอ ลองดูดิ เงินเราพออยู่แล้วเฮ้ย นี่มันไททัน Cinema Man นี่นะ
โอ้โหอย่างเท่เลย
นี่ต่อยต่อยต่อยได้ต่อยได้ แล้วก็ เดี๋ยวนะมันจะมีพลังของ TV Power ด้วยนะ เดี๋ยวลองกดดูดิ TV Power
โอ้โหขึ้นเสียงเซนเซอร์ราวโอ้โห
วูดว
รุนแรงเหลือเกิน
โอ้โห ได้ยินไป3บ้าน8บ้านแล้วเนี่ย
บ้านถล่มแล้ว
เขาว่าหูดับไปแล้วหูแตกไปแล้วเนี่ยนี่มีท่าจิกด้วยท่ากรงเล็บพิฆาต
อย่างกับวูล์ฟเวอรีนน่ะ
ยิ่งกว่าวูล์ฟเวอรีนอีกนะมันเป็นท่ากรงเล็บพิฆาตของเขาเองแหละแล้วเราก็มาต่อกันอีก map นึงค่ะซึ่ง map นี้นะคะก็คือแบบมันมีอีเวนต์ของการฆ่าไตรไททันนะเนาะเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาฆ่าไตรไททันกันด้วยแหละแต่ว่าปลดล็อก skin แล้วเนี่ยจะต้องใช้เงินในเกมด้วยเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าเงินตอนนี้เราพอหรือเปล่านะ
โอ้ย
ตอนนี้เราจะพาไปหา skin ใหม่กันก่อน
แต่ไททันอยู่ทางขวาอ้อมรีบไปแล้วก่อนที่มันจะมาเจอพวกเรานะ
ตอนนี้ก็คือเป็นอีเวนต์ของฮาโลวีนนะเนาะแต่ว่าที่เราจะต้องการก็คือ skin ของเจ้า Astro Skibidi ค่ะแต่เราก็จะข้ามแม่น้ำตรงนี้ไปนะ
เอาแล้วมีแม่น้ำทำไงอ่ะ
ก็ว่ายไปไงปลอดภัยกว่าไง
สวัสดีครับ
เป็นไงว่ายแล้ว
นี่มันหมดเรือหางยาวปะเนี่ย <laughs> ก่อน
<laughs> ดูดิว่ายน้ำท่าตรงเดี่ยวเลยอ่ะ
ไม่ใช่แล้วนี่มันท่าอะไรกันเนี่ย
ไม่ขยับเลยอ่ะเหมือนมันพุ่งไปอย่างเดียวเลยอ่ะเขาว่าสภาพมันไม่ได้ต่างจากเรือเลยนะดูดิโอ้ยว่ายน้ำป๋อมแปมไปแล้ว
ไหนอะทางเข้าอยู่ไหนเนี่ยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจออะ
เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นฝั่งกันก่อนขึ้นฝั่งไปตรงฝั่งคันนู้นกันก่อนนะ
เฮ้ยไอ้เจ้าไตไททันนะจริงก็มาเลย
นี่มันอยู่แถวนี้ขึ้นฝั่งมาก่อนมาเร็วตามมานะตามมาตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในตรงนี้นี่แหละเนี่ยที่มันมีสิ่งปลูกสร้างตรงนี้กำแพงมันจะบังเอาไว้นะ
ฮะไหนไหนไหน
เนี่ยเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปเราต้องหาทางเข้าก่อน
ไหนดมกลิ่นสิฟุตฟิตฟุตฟิต
นี่ไงมีกำแพงสีเทาๆเข้มๆตรงเนี้ย
เฮ้ยจริงด้วยโอ้โหตายอย่างดี
น่าจะเป็นกำแพงลับนะนี่มาถึงแล้ว quest เขาบอกให้เราเก็บ Astro มันเป็นแร่ Astro เนาะเราก็เก็บมาแล้วล่ะเอาล่ะแล้วก็เกือบจะปลดล็อก skin ได้แล้วนะสิ่งที่จะต้องตามหาต่อไปมันจะเป็นชิ้นส่วนของเจ้า Astro ค่ะ
โอ้โหมาซะสุดแมปเลยเนี่ย
เราจะต้องเดินมาเกือบสุด map ไปละแล้วก็รีบเก็บ skin กันก่อนนะหลังจากที่เราเก็บ skin ได้2ชิ้นนี่เราก็เรียบร้อยแล้วล่ะ
เย้เชโย
เรามาแปลงร่างกันดีกว่าแต่ว่าต้องใช้เงินในเกมนี่นะอยู่ไหนนะอยู่ข้างล่างนี่เองนี่ไง Astro Excellence Toilet ใช้เงิน 17,500 หรอโอเคแล้วก็มีเงินเพียงพอในเกมอยู่พอดีนะลองแปลงร่างดูดิปุ้ยไงเป็น Astro แล้ว
โอ้โหอย่างเท่เลยอ้อมโอ้โหอลังการเหลือเกิน
เฮ้ยตัวนี้สวยนะเดี๋ยวลองยิงดิ
แต่งั้นพี่เคนเป็น Speaker Titan อัปเกรดดีกว่า
โอ้ยพี่เคนอยู่ไหนเนี่ยหน้าตาเหมือนพี่เคนทุกตัวเลยแล้วเราก็ได้เวลาสู้กับไตรไททันกันแล้ว
นี่พวกเยอะพวกเยอะ
ก็อันเนี้ยต้องช่วยกันลุมเจ้าไตรไททันนะคะล้มมันให้ได้เลย
อือหือเลือดมันเยอะเกินตีก็แรงอ่ะ
แต่ว่าของเรายิงแรงนะของเราพอจะสู้ได้อยู่แต่ว่าต้องระวังนิดนึงถ้าเข้าใกล้มันแล้วก็เราอาจจะตุยก็ได้นะอุ้ยแต่ขอยิงใกล้ๆหน่อยดิอู้มันถึกหน้าดูเลยดูเลือดมันดีโอ้ยเลือดมันเยอะมากเลยนะต้องช่วยกันลุมเอาไปแล้วไททันสปีกเกอร์แมนเขา
โอ้ไม่
เอ้ยล่วงไปอีกหนึ่งแล้ว
โอ้ยเลือดพุบๆเลย
เดี๋ยวก็ต่อไปค่ะหลังจากที่เราฆ่าไตรไททันได้แล้วเนี่ยเรามาลองแปลงร่างเป็นไททันทีวีแมนดูเนาะก็ใช้เงินในเกมประมาณ 20,000 นะคะโอเคเดี๋ยวลองแปลงร่างดูดิไม่อย่างเท่ดูดิ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นพี่เคนเป็นสปีกเกอร์แมนไททันอัปเกรดดีกว่ามาตัวตัวกันมา
โอ้ดูดิทำไมมันเดินเป็นแท่งตรงแบบเนี้ย
นะจริงมาแล้วมาแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนนี่ไง
ไม่แค่อยู่ไหนแน่เหรอ
เจอแล้วได้เวลาแก้แค้นแล้วเดี๋ยวเจอลำแสงแน่
เดี๋ยวกันนะเรายังไม่ได้โดนดัดแปลงทำไมเราต้องมาสู้กันเองด้วยล่ะ
นี่แน่นี่แน่ตูมเลยตูมเลยเป็นไงล่ะ
โอ้โอ้
<laughs> โอ้
เจอฉายแสงเลยเป็นไงล่ะ
โอ้ร้อนก้นร้อนก้นเอออย่าเข้ามานะเข้ามาอีกทียิงนะบอกเลยเตือนแล้วนะ
นี่เจอ flashlight เขาไปหน่อยนี่ลูกเตะเฮ้อ
อ๋อนี่แน่นี่แน่
โอ้โหมือเท้าหนักจุง
บอกแล้วอย่าเข้ามา
โอเคค่ะแล้วก็มาต่อกันที่ map ที่ 3 กันเลยเนาะ map ที่ 3 เนี่ยส่วนใหญ่นะคะมันก็จะแปลงร่างได้หมดเลยค่ะแต่ว่ามันจะมีของใหม่อันนะคะที่เป็นไททันทีวีแมนเนาะตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะคะจะต้องใช้ Robux ซื้อนะแล้วก็จะมาลองแปลงตัวที่แบบว่าเป็นตัวที่แบบในเกมนะคะเป็นตัวฟรีดูกันเนาะนี่เลยไททันคาเมล่าแมนนี่ตีด้วยค้อนไงล่ะ
นี่ต้องฉายแสงเลยนี่แน่นี่แน่เป็นไงล่ะ
มันก็จะมีพวกหัวโถส้วม Skibidi ที่เป็นพวก bot นะคะมาให้เราโจมตีเล่นๆได้ด้วยล่ะ
พี่เคนเป็น Cinema Man อัปเกรดโอ้โหอย่างเท่เลยนี่ warp ได้ด้วยนะกระชิงกระชิง
แต่ว่าถ้าเราตีกันเองมันจะเป็นไรปะ
ชว บ ไม่เป็นไรแบบนี้ตีกันเองเลือดไม่ลด
อ๋อถ้างั้นต้องตีได้แต่เจ้าหัวโถส้วมใช่เปล่า
นั่นไงล้มมาเลย
มาให้ลองฝีมือหน่อยดิมาให้ลองหน่อยว้าดูค้อนเขาดิตีแรงกันเนี่ย
ดูท่าเขาดิ <laughs> ท่าแปลกๆนะ
เรามาแปลงร่างตัวเองกันดีกว่าเอาตัวไหนดีล่ะเอาตัวนี้ก็แล้วกันนี่เลยไททันสปีกเกอร์แมนอุ้ยดูดิดูลำโพงดิใหญ่กว่าตัวอีกอะ
แต่งั้นพี่เคนเป็น Cameraman อัปเกรด
มีหลายท่านะท่าเตะนี่ท่ายิงเป็นช็อตๆยังได้เลย
โอ้โห อุ้ยเฉียดหน้าพี่เคนไปนิดเดียว
ยิงแบบเป็นสวิงได้ด้วยนะนี่เห็นเปล่าจัดเต็มอ่ะนี่โอ้โหม้วนหน้า
นี่จะโถส้วมเองไม่รอดแน่วันนี้
เตะได้บินได้
อุ้ยอย่างเท่เลยท่าของอ้อมอ่ะ
เขามี left shot ด้วยว้าโอ้โหเลือกยิงได้ด้วยนะเนี่ยดูดิ
เสียดายนะเป็นอินเฟกไม่ได้อะ
ได้นะดิไม่เป็นไรไม่ต้องเป็น infect หรอกแค่นี้ก็โหดแล้วนะนี่ดูบินวนได้ด้วยเห็นเปล่ามี jetpack อยู่ข้างหลังแล้วไง
เดี๋ยวก็ฉายแสงใส่ซะเลย
นี่เราจะแปลงร่างเป็น Cinema Man อีกตัวหนึ่งไว้ตัวนี้แบบโอ้โหอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะเนี่ยลองดูดิไอ้เจ้าโถส้วมสู้ยังไงเนี่ย
มันก็จะตันๆหน่อยนะ
ลองเตะดิ จิกจิกได้จิกได้ใช้แสงด้วย ว้าเลือดนายไม่ค่อยลดเลยสงสัยจะต้องใช้ทุบอะเนาะนี่เรา teleport หนีได้ปะเนี่ยเหมือนเราจะมีควันดำๆคล้ายๆกับของ TV Woman เลยนะไอ้นี่แน่นี่แน่ โอ้ยมันแทงไม่ค่อยเข้าเลยอะโอ้ยไม่ค่อยคมอะดูดิ
อย่างนี้ต้องไปช่วยลุมหน่อยแล้ว
ต้องมาช่วยกันลุมนะเพราะว่าไอ้เจ้าหัวโถส้วมเลือดเป็นเยอะเนาะลองใช้แสงทีดิเฮ้ยบินได้บินได้เฮ้ยไททันทีวีมันอะเขาบินได้
เฮ้ยแล้วข้างหลังนั่นอ้อมแบกอะไรมามาหุงข้าวเหรอ
ไม่ใช่มันคือ jetpack ของเขามันคือพลังงานสะสมต่างหากเรา
โอ้โหเป็นท่อเลย
ก็โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็ตามหา skin แปลงร่างไว้แค่นี้กันเนาะ ถ้าชอบแปลงร่างตามหา skin แบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย